มาฟังสรภัญญ์ พวกดิฉันจะร้องกล่าว สุราของมึนเมานัก เรียนเราคิดให้ดี ยาบ้าทั้งยาอี คาเฟอีน ฝิ่น กัญชา อันตรายมากนักหนาใคร นำพาน่าเศร้าใจ ข่าวคราวเห็นกันไหม สะเทือนใจไปทั่วเมือง แต่ละวันมีแต่เรื่องทุกข์ มุมเมืองช่างมากมี โรงเรียนไทยทุกวันนี้ ทำไงดีล่ะไทยแลนด์ ความจนยิ่งข้นแค้นแสน สุนเพลียล้าเหี่ยใจ สิ่งเสพติดยิ่งมากมาย บ่อนทำลายในสังคม มีขายดังลูกอมเหมือนขนมในร้านชำ วัยรุ่นตาดำดำ ไม่เกรงยำ ในคำเตือน หลงใหลไปตามเพื่อนพ้อง แม่เตือนไม่หัวซา รัฐบาลท่านเจ้าขา ลองเถิดนาอย่าละเลย ห้ามปรามดังที่เคยออก กฎหมายให้แน่นหนา อนาคตของประชา จะนำพาให้ล่มจม ลูกหลานต่างชื่นชมลง นิยมว่าทำดี หมดสมัยแล้วยุคนี้ ปราบสิ้นที่ให้สูญพันธุ์ โรงเรียนของเรานั้นจะ สุขสันต์เกษมศรี บ่อนทำลายทั้งหลายนี้ อย่าให้มีในเมืองไทย ป้องกันให้ดีไว้ลูกหลานไทยสดใสเอ่ย ป้องกันให้ดีไว้ ลูกหลานไทยสดใสเอ่ย